คุณครูเข้ามาคุณครูเข้ามา
ขอกล้องนี้ก่อนนะครับ ขอกล้องนี้ก่อนนะครับพร้อมนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม ขออีกภาพครับหนึ่งสองสาม ขอกล้องนี้นะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
โอเค ขอ เรียบร้อยแล้วก็เชิญนะครับประจำที่นะครับเรา จะได้ทานอาหารร่วมกันแล้วก็ในก่อนได้แล้วเราต่อไปก็จะเป็นการแสดงนะครับขอเชิญทุกท่านนั่ง นั่งประจำที่